เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เย็น ใจเย็น
ไปเร็วเราจะกลับบ้านพาเราไปส่งบ้านเร็ว
ไปไหนจะไปไหน
เร็วเราจะไปบ้านของเร็ว
อย่าทำอย่าทำ
เร็ว
ไม่เอา
ไป
ไปดีๆไว้
ยังอีก
ปล่อยเขาไปเถอะ
ไปส่งเราเร็ว
ก่อนใจเย็นใจเย็นนะใจเย็น
เร็ว
ไปก่อน
เราจะกลับบ้านไปส่งเรา
เดี๋ยว พาไปส่งให้
เร็วไปส่งเราเดี๋ยวนี้
เจอเหตุแบบนี้จะทำอย่างไร สแกน QR Code เพิ่มเพื่อนพม.พิษณุโลกพร้อมช่วย 3 ขั้นตอนการแจ้งเหตุด่วน 1. สแกนเพิ่มเพื่อนพม.พิษณุโลกพร้อมช่วย 2. เลือกเมนูช่องแจ้งระงับเหตุด่วน 3. ระบุปัญหาที่ต้องการแจ้งเหตุ พิกัดจุดเกิดเหตุ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อพม.พิษณุโลกพร้อมช่วย 5 กลุ่มปัญหาเร่งด่วน